สวัสดีทุกท่านครับสำหรับในคลิปนี้กับจะขอพาทุกท่านมารู้จักกับเซตผลิตภัณฑ์สุดคุ้มของฟอร์มเนกนั่นคือเซ็ต t t a l w e l l n e s s ครับผลิตภัณฑ์แรกเลยในเซ็ตนี้คือผลิตภัณฑ์ l i ฟ์แพคครับผลิตภัณฑ์วิตามินเกลือแร่และสารสกัดจากพืช ที่มีสารอาหารครบถ้วนครับทั้งวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า30ชนิดในรูปแบบดูดซึมดีไม่มีสารเคมีตกค้างอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลและมีการการันตีค่าสแกนสารต้านอนุมูลอิสระ90วันอีกด้วยและนี่คือสารอาหารครับที่อยู่ในไลฟ์แพคซึ่งมีทั้งวิตามินเกลือแร่และสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่า30ชนิดและเป็นปริมาณที่เหมาะสมในการดูแลร่างกาย และยังมีการใช้เทคโนโลยีอะมิโนแอซิดคีเลตครับคือการใช้โปรโตีนหน่วยย่อยหรือกรดอะมิโนนำพาแร่ธาตุต่างๆที่ดูดซึมยากให้ดูดซึมได้ดีขึ้นอีกด้วยนอกจากนี้ไลฟ์แพคยังได้บันทึกอยู่ในตำรายาอ้างอิงทางการแพทย์สากลอย่าง PDR พอไลฟ์แพคมีงานวิจัยรองรับว่าสามารถเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระได้อย่างแท้จริงผลิตภัณฑ์ตัวที่2ในเซตนี้ครับคือผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มผลไม้ผสมชนิดเข้มข้น G3 g ีครับเป็นเครื่องดื่มที่ได้จาก4พผลไม้สมุนไพรจีนหายากทั้งผลแก๊กชนิดไทรเซียมซลีีและสีบัคทรอซึ่งให้สารต้านอนุมูลอิสระเข้มข้นกว่าผลไม้ทั่วไป10-70เท่าอุดมด้วยสารอาหารมากกว่า170ชนิด หากเทียบน้ำหนักของ4ผลไม้นี้กับผลไม้ทั่วๆไปแล้วปรากฏว่า4ผลไม้นี้ครับให้สารอาหารที่เข้มข้นกว่ามากทั้งผลแก๊กที่ให้ไลโคป,ปีนสูงกว่ามะเขือเทศถึง70เท่าและเบต้าโคโรทีนสูงกว่าแครอท10เท่าชนิดไรเซียมครับซึ่งให้ซีแซนทีนมากกว่าข้าวโพดถึง40เท่าซีลี่ซึ่งให้วิตามินซีมากกว่าส้มถึง60เท่าและ4ีบัคกทอนที่ให้วิตามินอ e. ีปริมาณสูงอีกด้วยนอกจากนี้ใน ผลแก๊กครับยังมีแคโรทีนอยด์ชนิดพิเศษที่เรียกว่าไลโปแคโรทีนสังเกตได้จากจุดสีแดงๆนี้ใน G3 ครับไลโปแคโรทีนทาหน้าที่เป็นเทคโนโลยีนาโนธรรมชาติส่งผลให้สารต้านอนุมูลอิสระใน G3 ขนาดเล็กลงเป็นขนาดเนโนทําให้การดูดซึมดียิ่งขึ้นผลิตภัณฑ์ตัวต่อไปครับในเซ็ต Total Wellness ก็คือเห็ดถังเช่า c o d i m a x 4S4 เห็ดทังเช่าครับหรือ Cordyceps sinensis นั้นเป็นสมุนไพรหายากครับที่พบเฉพาะบนยอดเขาสูงของจีนที่หนาวเย็นสลับร้อนเท่านั้นต้องขึ้นไปเก็บตัวนอนบนยอดเขาแบบนี้ครับในอดีตจึงถูกสงวนเป็นอาหารบำรุงสำหรับจักรพรรดิจีนเท่านั้นและราคาก็แพงกว่ากิโลกรัมละส0ง0 0 0บาทเลยทีเดียว ปัจจุบันครับได้มีการเพราะพันธุ์เห็ดถังเช่าออกมาจําหน่ายเป็นจํานวนมากแต่เราควรเลือกสายพันธุ์ที่ให้ประโยชน์ต่อสุขภาพมีงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์รองรับทั้งเรื่องประสิทธิภาพและความปลอดภัยซึ่งสายพันธุ์ที่มีงานวิจัยรองรับทั้งประสิทธิภาพและความปลอดภัยนั้นก็คือสายพันธุ์ทิเบตรครับ และผลิตภัณฑ์คอร d i m แม็กซีก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นเห็ดคอร์ดิเซปรือเห็ดทางเช่าสายพันธุ์ c s 4เป็นสายพันธุ์ที่ใกล้เคียงกับสายพันธุ์ทิเบตรหรือเป็นสายพันธุ์ลูกของสายพันธุ์ทิเบตนั่นเองผลิตในห้องแล็บที่ทันสมัยเพื่อให้มั่นใจว่าได้มาตรฐานสารสําคัญเท่ากาันทุกลอ็อตทุกหัวทุกเม็ดและปราศจากสารปมเปื้อนมาพร้อมกับคุณประโยชน์ในเรื่องของการส่งเสริมร่างกายให้สดชื่นกระปรีก้กระเปร่าลดความเหนื่อยล้าโดยปราศจากสารกระตุน้น ขนาดรับประทานคือ2แคบซูนวันล,ละ2ครั้งพร้อมอาหารหรือหลังอาหารทันทีครับผลิตภัณฑ์สุดท้ายครับนั่นคือผลิตภัณฑ์ไวแปนครับที่มาพร้อมกับ3จุดเด่นนั่นคือช่วยส่งเสริมกลไกเ g i n g Defense Mechanism หรือกลไกปกป้องซ่อมแซมร่างกายเป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนามาจากความรู้เรื่องการแสดงออกของยีนและมีส่วนผสมที่โดดเด่นจากธรรมชาติหาไม่ได้จากอาหารทั่วไป นี่คือส่วนผสมครับทั้ง10ของไวส์แปนอัลฟาไลโปอิกแอซิดสารสกัดจากสังข์า้าวโพดสีม่วงซิสซัสไบโอฟลาโวนอยดีลิโมนีนโคเอมไซเคิลเทนไลโคพีนโรสแมรี D ่เคอร์ซิตินโอเมก้า3และวิตามินดีสครับโดยสมานเอกนั้นได้คัดสรรสารอาหารทั้ง10นี้จากสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก พร้อมกับยังบรรจุอยู่ในเทคโนโลยีที่เรียกว่าลิแคปครับซึ่งเป็นการนําสารอาหารที่เป็นของแข็งและของเหลวของ w i ส์แบน n นั้นแยกกันอยู่คนละส่วนกันแม้จะอยู่ในแคปซูลเดียวกันทําให้สารอาหารทั้ง2กลุ่มไม่ทําปฏิกิริยาทําลายกันเองยังคงประสิทธิภาพของสารอาหารอย่างเต็มที่ดูดซึมได้อย่างเต็มที่ขนาดรับประทานคือครั้งละ2 cap, งลิแคปคนละ2ครั้งหลังอาหารทันทีเช้าและเย็นครับ และนี่คือเซ็ตสุดคุ้ม Total Wellness ครับที่ประกอบด้วย G 3 4ขวด w i l e s p a n 1กระปุก c o d i a x 1กระปุก Life Pack 1กล่องใบตรวจสแกนเนอร์10บใบราคาเพียง13,700บาทรีบจับจองเป็นเจ้าของด่วนๆครับ